สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับ จัดอีกสักกล่องนะครับ เพราะว่า เขามาพร้อมๆกันไล่เลี่ยกันนะครับ ก็เลยว่า จัดอีกสักหนึ่งกล่องนะครับสำหรับบอนสีสะสมนะครับ ของ Mister M ไม้แรในปี 2564 นะครับทำไมเพิ่งเก็บสะสมเพิ่ง ทำเพิ่งนำมาเพิ่งอะไรพวกนี้นะความหมายของ Mister M ก็คือว่าเราเก็บของปี 65 ไม่ได้เพราะราคามันสูงเกินนะครับ ราคายังหลักพันอยู่ แต่เราเก็บย้อนหลัง 1 ปีนะครับ มันเป็นไม้ ของปี 64 นะครับ ราคาก็ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยถือว่า มันคุ้มค่ามากๆกับการเก็บสะสมนะครับ โอ้โห แค่ หยิบต้นแรกออกมาพี่เพื่อนก็ถูกใจมากเลยนะครับ ต้นนี้นี่ บอกได้เลยว่าแค่บอกชื่อแม่ค้ายังไม่เชื่อเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ คือว่าตอนที่ F เนี่ยจะต้องบอกแม่ค้าก่อนนะว่า F ต้นอะไรบ้างเงี้ยส่งรูปส่งชื่ออย่างเงี้ย นะต้นนี้ก็ส่งชื่อให้แม่ค้าไปดูนะครับ แม่ค้าบอกว่าโอ้โหอย่ามานะครับมันอะไรมันจะมีได้อย่างนี้ด้วยเหรอนะ ต้นนี้คือบอนสี ชนิดหนึ่งนะครับ ประเภทหนึ่งที่ อย่างมิเซมเนี่ยต้องมีสะสมไว้ในสวนเลยนะครับ ถ้าไม่มีไม่ได้ มันไม่เข้าแก๊ปนะ <laughs> มันไม่เข้าแก๊ป มันต้องมีนะครับ ตัวนี้ต้องมีแล้วก็น่าจะเป็นเอาปลูกไว้ ไหนดีไหมคะปลูกไว้หน้าบ้านเลยเนาะต้นนี้นะ ครับ โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับ เนี่ยสไตล์ของแต่ละสวนห่อมาก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมพี่เพื่อนแต่สิ่งที่เหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการ เอาใช้แก้วควบนะครับ แล้วก็ การอะไรนะ ห่อตุ้มน้ำ แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันให้ถุงพลาสติกเนี่ยใส่ลงไปในกระถางมัดกระถางมาเนี่ยเพื่อป้องกันน้ำออกจากกระถางนะครับ เพราะว่าอย่างที่เอ็มเอบอกว่าไม้พวกตระกูลบอนสีเนี่ยมันเป็นไม้อ่วมน้ำก็คือไม้ชอบน้ำต้องอยู่ในน้ำ เขาถึงจะสดชื่นนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ในน้ำเนี่ยมาเนี่ยส่งลูกค้าเนี่ยนะครับ เวลาบางทีมันเดินทางเกิน3วัน4วันอะไรเงี้ย มันก็เป็นผล ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับต้นไม้ของเรานะครับ ต้นนี้ มีชื่อว่า บอนสี รีเจนซี่นะครับแน่ นะครับ รีเจนซี่นะครับเป็นบอนสีของสวนที่มิเซมซื้อมานั่นแหละนะครับเขาบอกว่าเป็นไม้ของสวนเขาที่เขาบิดขึ้นมานะครับ ที่เขาผสมขึ้นมาแล้วเขาก็ตั้งชื่อว่ารีเจนซี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้เข้มๆนะครับบารันดีบารันดีแบบนี้โอ้โห เห็นแล้วอยากกินกับโซดานะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องจัดสักแบนหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เข้ากับบรรยากาศบอนสีของเราสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวแม่ค้าจะเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับนี่สวยงามมากต้นที่1นะครับได้มาแล้ว เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสรุปกันว่า มีต้นอะไรบ้างนะ ต้นที่2นี่ครับเนี่ยฮะลักษณะการห่อการแพ็คมาเนี่ยเขาก็จะใช้ถุงพลาสติก นะครับห่อหุ้มมาอีกทีหนึ่งโอ้อย่างนี้นี่ยายชอบเลยนะครับมีถุงพลาสติกใช้นะครับ เห็นไหมเขาแล้วก็เขาก็ครอบแก้วมาแบบนี้นะครับครอบแก้วมาแบบนี้ เราก็มีหน้าที่แกะ แกะยังไงให้ รวดเร็ว ก็ใช้มีดตัดไปเลย บอนสีต้นนี้ตอบได้เลยว่า สวยนะฮะสวยตั้งแต่ต้นลูกเลยนะครับต้นลูกก็สวยนะครับ ประมาณ โอ้ตัวนี้ราคาแพงนะเนี่ย350 บาท บอกไหมคะว่าต้นละ50 50นะครับ แต่จริงๆแล้วต้นนี้350 บาท คนที่เป็นสายบอนสีน่าจะเดาชื่อออกเมื่อวานนี้ต้องขออภัยพี่เพื่อนๆนะ บอกชื่อบอนสีสลับไปสลับมานะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกเนาะพี่เพื่อนเนาะเราเป็น Mister M เป็นมือใหม่ไง พี่เพื่อนคงจะให้อภัยได้นะครับให้อภัยได้ นี่ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ต้นนี้โอ้โหหักครับนี่ <laughs> หัก น่าจะหักจากการแพ็คแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับไม้มัน หลักๆแล้วมันไม่ได้เสียหายทั้งหมดก็ไม่เป็นไรครับเราก็จับ ปลูกกันใหม่ก็ต้องเห็นใจกันพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่า นพเก้านะครับนี่นะครับบอนสีนพเก้านะครับเป็นบอนด่างบอนป้ายสวยงามมากเห็นไหม นะครับแม่เซมจะเลือกซื้อไม้ที่เห็นฟอร์มแล้วนะครับไม้ที่เริ่มเห็นฟอร์มแล้วนะจะไม่ค่อยซื้อไม้ลุ้นนะครับเพราะว่าตามประสบการณ์การเลี้ยงไม้ด่างเนี่ยกับไม้ลุ้นเนี่ย มันลุ้นยากนะครับมันลุ้นยาก ไม้ลุ้นเนี่ยในความคิดของ Mister M ก็คือว่า เป็นการ ลุ้น เขาเรียกว่าลุ้นอะไรนะแม่ครับ ลุ้นลูกเนาะมันลุ้นลูกมันลุ้นกับต้นแม่ไม่ค่อยได้นะครับ ฉะนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะ ต้นต่อไปต้นนี้ เล็กๆมินิมอลมินิมอลนะครับ ราคา250นะตัวนี้ถือว่าราคา สูงนะเนี่ย เดือนนี้คงจะไม่ได้ F แล้วนะครับสำหรับบอนสีนะครับเพราะว่าแม่ค้าบอกว่างบหมดแล้วนะงบ F ต้นไม้หมดแล้วแล้วก็ตอนนี้มันไปกระทบกับงบเบียร์นะครับ Mister M ก็เลยว่าโอเคงั้นก็เลือกเบียร์ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะบอนสีเอาไว้ก่อนไว้เดือนหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะกระทบงบเบียร์นะไม่ได้นะครับเบียร์เป็น อาหารหลัก เป็น เมนูหลักที่ต้องใช้ดำรงชีพนะครับถ้าเราไม่มีเบียร์เนี่ย มันจะ พูดกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่อง อุ้ย อุ้ย โอ้โห นะครับ ต้นนี้ชื่ออะไรล่ะ ไม่มีป้ายชื่ออีก ก็จำไม่ได้ด้วยนะ ชื่อนี้จำไม่ได้เพื่อนๆเดี๋ยวขอไปดูก่อน นะเดี๋ยวจะบอกในคลิปอะไรเขียนจะเขียนชื่อในคลิปให้ดูนะครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นไม้ด่าง สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆต้นนี้นะครับ แล้วก็ใบใหม่ขึ้นมาก็ด่างแล้วก็เขียวสวยเลยแหละอนาคตดีมากเนี่ย แกะราคาก่อน เอาต่อไป อันนี้เปล่า ได้แถมมาต้นหนึ่งนะครับ อันนี้แต่เอาดูไม้ซื้อกันก่อน ดูไม้ซื้อก่อนว่า เป็นไม้ต้นอะไรบ้างนะครับ มีพี่ๆ FC เราแซวมานะครับว่า ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงหรือไม่มีคนช่วยถือ นะครับ ต้นไม้ตอนไป F เนี่ยเรียกได้นะ <laughs> นะครับ ต้นนี้ชื่อว่าอ๋อวิมานดินนะครับต้นนี้ชื่อวิมานดิน นะครับต้องเปิดดูก่อนชิป นะครับ วิมานดินนะครับนี่คือวิมานดินเห็นไหม สวยงามเลยทีเดียวนะครับต้นแม่เขาสวยมากนะอันนี้คือ ถ้าเวลาเราซื้อจากไม้ที่ไม้มาจากสวนใหญ่สวนอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีต้นแม่ให้เราดูเนาะแล้วเราก็จะเห็นว่าอนาคตหรือพัฒนาการของต้นไม้ในวันข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหนนะครับนี่วิมานดินนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นไม้แถม มาดูกันว่า เขาแถมไม้อะไรมาให้เรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไม้ต้นอะไรนะครับ คิดถึงตอนแกะแบบนี้เนาะเวลา Mister M แพ็คนี่ไปส่งให้ลูกค้านี่ก็คือ ยิ่งกว่านี้อีกนะ Mister M แพ็คหนายิ่งกว่านี้อีกนะครับแพ็คเยอะกว่านี้อีกสกอตเทปนี่บอกเลยว่าม้วนหนึ่งนี่ใช้ประมาณสัก10ต้นเท่านั้นแหละนะครับ เขาก็ไม่ได้บอกชื่อมาด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทักไปถามเขาไปก็แล้วกันเนาะว่าไม้แถมเนี่ยเป็นไม้อะไรนะครับ น่าจะเป็นลูกไม้นะที่เพื่อนน่าจะเป็นลูกไม้ คำว่าลูกไม้ก็คือไม้ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนั่นเองนะครับไม้ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อแล้วก็หรือบางทีเนี่ยอาจจะรอชื่อ เพราะว่าต้องส่งเขาเรียกว่าอะไรนะส่งจดทะเบียนชื่ออะไรแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะเห็นไหมครับ นะครับ ครบนะครับทั้ง5ต้นนะ เดี๋ยวมีต้นอะไรบ้างมาดูซิจำไม่ได้อยู่ต้นเดียวใช่ไหม นี่แถม อันนี้รีเจนซี่นี่วางแถวหน้าเลยนี่รีเจนซี่วางแถวหน้าเลย นี่ อันนี้นพเก้าอันนี้ชอบชอบชอบอันนี้สวยเลย อันนี้อะไรนะ เมืองเกาะเกร็ดเปล่า ไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะ แล้วก็นี่อะไรนะ วิมานดินนะครับนี่นะครับวิมานดินแบบนี้โอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับซื้อมา4ต้นนะครับได้แถมมา1ต้นเป็น5ต้นนะ ก็ถือว่า เป็นไม้ที่เรากำลังเริ่มเก็บนะครับเริ่มสะสมกันไป ก็ดูกันไปว่าไม้ต้นไหนที่มีราคานะครับที่มีความสวยเราก็เก็บสะสมไปนะครับค่อยๆเรียนรู้เนาะไม่ต้องรีบนะครับมีก็ซื้อไม่มีก็ดูไปก่อนนะไม้มันก็มีเรื่อยๆนะครับมันก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีโอกาส ที่เราจะสามารถ ขยายพันธุ์ข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นการเรียนรู้ไปข้างหน้านะครับเอาละครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมเข้าไป Add เพื่อน add friend กันใน Facebook นะครับ BM Plant นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพจ Facebook BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องของเราคือช่องนี้แหละ BM Plant ก็ ไม่ใช่ช่อง BM Plant สิ Mister M Channel ใช่ไหม นะและที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้นะครับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ อยากได้ดินปลูกนะสูตรดินไฮโดรพลาสติกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือนะครับใครอยากปรึกษาเรื่องการปลูกต้นไม้อะไรก็ทักทายกันเข้ามา ตรงไหนข้อมูลไหนต้นอะไรที่ Mister M มีข้อมูลเนี่ยเดี๋ยว Mister M จะช่วยแนะนำช่วยบอกช่วยพูดนะครับ แล้วก็วิธีการและกระบวนการเนาะแต่ก็ทุกๆอย่างเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำอากาศลมฝนนะครับ เรื่องของ สภาพดินนะครับ ปุ๋ยนะครับ แล้วก็การดูแลต่างๆ มากมาย ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเอาละครับลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้จัดบอนสีนะครับ ตัวเทพปี 2564 ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นไม้แรที่เขาสะสมกันปีที่แล้ว แต่เรา BM Plant Mister M ก็เพิ่งสะสมในปีนี้ครับ ลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ